ครับขอบคุณทุกท่านครับหนึ่งว่าเพลงนี้ครับ ได้ยินว่าพี่เฮงบอกคุณพ่อชอบมากใช่ไหมครับเพลงนี้ พ่อชอบ
เดี๋ยว จะไปร้องให้เขาฟังใกล้ๆเลยไหม
เนี่ยผมว่านี่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับผมว่านี่ก็ใกล้ที่สุดแล้วเขาคงรับรู้แล้วแหละนะครับผมไม่ต้อง
กะมันน่าจะไปร้องแบบใกล้ๆหูเขาเลย
อ๋อนี่ไงครับหูเขาอยู่นี่แล้วครับผม นี่เขาอยู่ใกล้แล้วผมว่าเขาได้ยินแล้วแหละนะครับ
ไอ้ น้องการบอกไอ้ปากห้อยไม่พอยังปากหมาอีก
อ่ะวันนี้ศิลปินมาเยอะมาก
มีอีกเพลงไม่ใช่เหรอ
มีอีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวก่อนจะส่งศิลปินท่านต่อไปเพราะวันนี้มากันเยอะมากเลยครับ
ครับผม อย่าลืม ติดตามน้องการด้วยนะครับ
ครับ
น้องการท่าชนะนะครับผม
ครับผม
ถ้าหากว่าชอบเขาก็ติดตามในช่องไหนได้มั่ง
YouTube ครับการทัศนะ Channel ครับ
อ๋อนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปในไออะไร
ครับผม ครับ YouTube
YouTube กูก็เรียกไม่ค่อยเป็น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวส่งท้ายด้วยหนึ่งงานเพลงนะครับเอาใจ
ครับผม
แฟนๆหน้าเวทีนะครับเทพธิดาพาสิงครับ
โอเค โยกได้รำได้นะครับสนุกสนาน เดี๋ยวจะพบกับคุณอ้อยไฮเทคแล้วก็จะมีตลกมาสลับสับเปลี่ยนเพราะงานนี้เป็นงานของตลกนะครับขอบคุณนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยคุณโอบาเสียงเติมครับ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าทุ่งไทยเดิมหน้า สวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อ โส ภ ช่างขยันการเรื่องนี้แช่เชื่อหน้าที่สิ่งที่ดี ที่ครวนเฝ้าถนอมนวลหอมมวลทวนลมคม ก็มัว ไม้ปองข้ามลงก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระบานคอยเดช ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลง คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้ นเชื่อโบราณนี้แล หากเลือกผัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือสาตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ ตอนเพลง คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณนี้แล หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือสาตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน ขอบคุณครับขอบคุณท่านครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไหม
ครับเรียบร้อย
เอาก็ฝากผลงานในการฝากผลงานไว้แล้วก็อย่าลืมติดตามในช่อง
ครับ
YouTube ด้วยนะครับ
ครับผม
การพัฒนะ
ทัศนะครับ ครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับซิงเกิลคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยแล้วก็ซิงเกิลถัดๆไปของผมนะครับที่อยู่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณน้องการขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ ครับ ครับผม
ขอให้เป็นที่รักของประชาชนทั่วไป
สาธุครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องการนะครับขอบคุณน้องการมากๆนะฮะด้วยความรักผูกพันและ